อกหักมาใช่ไหมครับ ก็หาหินเสริมความรักใส่สิ ก็จบแล้ว ใช่เหรอ อย่าคิดว่าแค่อกหักแล้ว หาหินเสริมความรักเข้าไป ก็จบแล้วนะครับ อันนี้มันดูเป็นคำแนะนำที่จับแพะชนแกะมากเลย คือมันดูง่ายไปหน่อยครับ แล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ถ้าอยากจะให้ได้ผลจริงๆอ่ะ เราจะต้องเข้าใจกันก่อนว่าอกหักอ่ะคืออะไร เรามาลองวิเคราะห์กันครับ อาการอกหักหรือใจสลาย สองสภาวะนี้จะค่อนข้างใกล้เคียงกันมากเลยในเรื่องของสภาพจิตใจ ความรู้สึก เพราะว่ามันเป็นความเจ็บปวดทางอารมณ์ที่รุนแรงมากจากความรัก ความผิดหวัง การสูญเสียคนรัก หรือสิ่งของ เพียงแต่ คำว่าอกหักเนี่ยมันจะเป็นคำจำกัดความที่เจาะจงมากขึ้น แล้วก็นิยมใช้ในเรื่องความผิดหวังที่เกี่ยวกับความรักครับ ซึ่งภายในคลิปนี้เราจะมาเจาะกันที่อาการอกหักกันครับผม โดยอาการเนี้ยร่างกายเราจะหลั่งฮอร์โมนที่เรียกว่าคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียดเนี่ยในปริมาณที่สูง ทำให้ความสามารถในการบีบตัวของหัวใจของเราเนี่ยมันลดลงอย่างเฉียบพลัน รวมไปถึง มีอาการเจ็บหน้าอกคล้ายกับคนเป็นโรคหัวใจ แล้วก็หน้ามืด ความดันเลือดต่ำ หัวใจเต้นผิดจังหวะ หายใจลำบาก อาการนี้ครับ ถ้าใครเคยเป็นจะเข้าใจเป็นอย่างดีเลยว่า เพราะว่าอาการที่กล่าวไปทั้งหมดเนี่ย คือมันจะมาแบบรวดเร็วมากเลยครับ แล้วก็มักจะเป็นอาการเหล่านี้แทบจะพร้อมๆกันเลยทีเดียว ซึ่งถ้าปล่อยไว้นานๆมันไม่ดีแน่ เพราะว่ามันจะส่งผลให้เราเป็นโรคซึมเศร้าได้ในอนาคต ซึ่งตรงนี้อันตรายมาก พอเราเข้าใจถึงอาการของมันแล้ว เรามาลองวิเคราะห์กันดูว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร เกิดจาก อีกฝ่ายทำให้เราอกหัก ใช่ไหม แต่เราจะไปบังคับเขาไม่ให้เขาทำให้เราอกหักมันก็เป็นไปไม่ได้ครับ คนมันจะไปเอาอะไรมาห้ามมันก็ไม่อยู่ ดังนั้นปัจจัยนี้ตัดทิ้งไปเลย แล้วต่อมาล่ะ สมองเราไง สมอง รับรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า แล้วก็วิเคราะห์ออกมาว่าเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย เราจะแสดงออกกับเหตุการณ์อย่างนี้ยังไง จะมีความรู้สึกยังไง สรุปว่าผิดหวัง เสียใจ ถูกทิ้ง อกหักนั่นเอง เห็นไหมครับ เราเจอตัวการของเราแล้วนั่นคือสมองของเรานั่นเอง เบื้องต้นแนะนำงี้ครับ สเต็ปแรก ในรายที่เพิ่งเป็นสดๆร้อนๆเลยเนี่ย เพิ่งเจอกับอาการนี้มาเลย หินที่แนะนำเนี่ย ก็จะเป็นหินที่เสริมในเรื่องของความคิดแล้วก็สติครับ ซึ่งลิงก์รวมอัลบั้มหินที่เสริมในเรื่องของความคิดสติผมทำลิงก์ไว้ด้านล่างแล้ว ท่านก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยครับ ยกตัวอย่างหินก็จะมีเป็นพวกของ Indian Agate หินลาวา หินนางฟ้า angelite เงี้ยครับ เพราะด้วยความที่เราเนี่ยเพิ่งเจอเหตุการณ์เหล่านี้มาเนี่ยสดๆร้อนๆเลยทำให้ความคิดเรายังฟุ้งซ่านยังไม่มีกระจิตกระใจจะคิดจะทำอะไร หรืออาจจะทำร้ายตัวเองทำสิ่งที่ไม่ดีกับตัวเองก็ได้ ดังนั้นปรับความคิดของเราให้เข้าที่เข้าทางก่อนครับผม step 2 เมื่อเราเริ่มมีสติแล้ว เริ่มนิ่งขึ้นแล้ว หรือท่านที่ผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นมาสักพักแล้ว ก็แนะนำข้ามมา step นี้ได้เลยครับผม จะแนะนำหินที่เสริมในเรื่องของจิตใจความรู้สึก ซึ่งเช่นเคยครับ ผมทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างแล้ว เป็นหินที่รวมอัลบั้ม เกี่ยวกับจิตใจเสริมเรื่องจิตใจครับผม ซึ่งหินหลักๆที่เราอยากจะแนะนำเลยเนี่ยก็คือหิน rhodonite pink rhodonite เพราะว่าหินชนิดนี้จะเด่นในเรื่องของการเยียวยาความเศร้าในจิตใจ ความรู้สึกจากอาการอกหัก ช่วยเสริมได้ค่อนข้างตรงจุดเลยครับผมทำให้จิตใจเนี่ยเข้มแข็งพร้อม move on จากเรื่องจากความรู้สึกแย่ๆ ส่วนชนิดอื่นก็มีเป็นพวกของหยก Silver Lace Agate พวกนี้ครับผม step ที่ 3 ครับ พร้อม move on แล้วหรือยัง ถ้าพร้อมเปิดโอกาสครั้งใหม่แล้วก็ให้ใช้หินที่เสริมในเรื่องของความเมตตาดึงดูดได้เช่นกัน หลักๆก็เป็นพวก Rose Quartz Moonstone พวกนี้ครับผม ซึ่งทิ้งลิงก์รวมหินที่ช่วยในเรื่องของความรัก ความเมตตาดึงดูดเอาไว้ด้านล่างแล้วครับ ที่สำคัญใส่หินแบบเนี้ย แต่ตัวเราเองอ่ะต้อง action ด้วยนะ ต้องเอาตัวเราเนี่ยไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันเอื้อด้วย อย่างเช่นใส่ rose quartz ใส่ moonstone เงี้ย คุณต้องออกไปยังสถานที่ที่มีผู้คน ได้พบเจอผู้คนหรือสังคมใหม่ๆ ไปลองไป take course หรือทำกิจกรรมอะไรต่างๆ นั่นแหละครับ มันถึงจะได้ผลถึงแม้ว่าหินน่ะจะดีแค่ไหนก็ตาม แต่ตัวคุณเอง ยังหมกตัวอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมไม่ออกไปไหน มันก็ไม่สามารถจะช่วยให้อะไรดีขึ้นได้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ คำแนะนำก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายท่านบ้างไม่มากก็น้อยครับ ก็ลองนำไปปรับใช้ตามความเหมาะสมดูครับผม ท่านที่สงสัยอะไรยังไงก็สามารถ inbox มาสอบถามได้ทางเพจ The Totem ครับผม ต้องบอกว่าเราเน้นหนักในเรื่องของพลังหิน แล้วก็เน้นในเรื่องของความจริง ดังนั้นเนี่ย การที่จะเสริมอะไรสักอย่าง เราจะต้องมาวิเคราะห์ถึงต้นเหตุของปัญหานั้นๆกันก่อน เพื่อที่จะได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ พอเมื่อแก้ที่ต้นเหตุได้แล้วเนี่ย ทุกอย่างมันก็จบครับ จะไม่มีปัญหาที่2ที่3ตามมาในภายหลัง แล้วก็ก่อนจากกันก็อยากจะขอทิ้งท้ายไว้สักนิดหนึ่งครับ เป็นการตอบข้อสงสัยของบางท่านที่ยังไม่รู้จักกับ The Totem ดีพอ หรือว่ายังไม่เคยเป็นลูกค้าของ The Totem จึงอาจจะยังไม่เข้าใจ ยังไม่ทราบถึงศาสตร์ในการเลือกหินของเราครับผมก็จะขออธิบายตามนี้ครับ ข้อแรกเลยครับ เชื่อว่าต้องมีบางท่านเนี่ยสงสัยว่าทำไมถึงไม่เลือกหินที่มันตรงกับวันเดือนปีเกิดราศีของเราล่ะ มันจะเหมาะกับตัวเรามากที่สุดไม่ใช่เหรอ สำหรับ The Totem แล้ว หินเป็นเพียงแค่สิ่งของครับ เป็นสิ่งของที่มีพลังในตัว พลังในการบำบัดหรือว่าช่วยเสริมจิตใจ ความมั่นใจ หินไม่มีความคิด ไม่มีชีวิตจิตใจอะไร จึงไม่มีสิทธิ์จะมาตัดสินได้ว่า ฉันอยากอยู่กับเจ้าของราศีนี้ ฉันชอบคนเกิดวันอาทิตย์ หรือฉันอยากอยู่กับคนเกิดวันที่1 ถ้าเป็นวันอื่น ฉันจะไม่ส่งพลังให้ ข้อ2ครับ แล้วก็มีบางท่านเนี่ยอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงไม่รวมหินมันทุกความหมายไปเลยล่ะ รวมมันไว้ในเส้นเดียวไปเลย จบกว่าไหม ง่ายกว่าไหมล่ะ ใช่ไหม ต้องบอกงี้ครับ การเลือกหินเนี่ยมันก็เหมือนกับการเลือกวิตามินครับผม อย่างเช่น ดูแลดวงตาก็ใช้วิตามิน A บำรุงผิวก็เสริมด้วยวิตามิน E แต่ถ้าท่านดันไปกินวิตามินรวม แบบนี้มันก็จะไม่เห็นผลที่ชัดเจน เพราะว่าบำรุงได้ไม่ตรงจุดครับผม ซึ่งมองในแง่ของพลังหินเนี่ย การเลือกหินชนิดเดียว ความหมายที่ส่งเสริมกันไปในทิศทางเดียวกัน พลังมันจะเข้มข้นกว่า ทำให้มีคุณภาพมากกว่าครับ และถ้ามองในแง่ของกุศโลบาย มันเหมือนกับการทำให้ตัวเราเองตระหนักได้ มองเห็นถึงปัญหาที่แท้จริง ว่าปัญหาของเราเกิดจากอะไรกันแน่ พอตระหนักได้ รู้ข้อเสีย รู้ปัญหา เราก็จะสามารถแก้ที่ต้นตอของปัญหา ต้นเหตุที่แท้จริงของมันได้ครับ การเจอปัญหานั้นๆ แล้วใช้หินที่เสริมเข้าไปเพื่อบำบัดหรือแก้ไขปัญหานั้นๆ เมื่อแก้ได้ตรงจุด เมื่อปัญหานั้นคลี่คลาย จากนั้นก็ค่อยใช้หินอีกชนิดในการบำบัดหรือว่าแก้ไขปัญหาถัดๆไป ให้เสร็จไปทีละปัญหาครับผม และรู้อะไรไหมครับ ถ้าเราแก้ไขปัญหาแรกจบไปแล้วอุปสรรคแรกหมดไปแล้ว ปัญหาหรืออุปสรรคถัดๆไป มันจะคลี่คลายด้วยตัวของมันเอง โดยที่ท่านไม่ต้องไปซื้อหินอะไรเพิ่มมาเสริมเลยก็ได้ เพราะว่า มันเป็นการแก้ที่ต้นเหตุที่แท้จริงไงครับ แต่ถ้าเกิดท่านต้องการใส่เพื่อแฟชั่นความสวยงาม ไม่ได้สนใจพลังอะไรทั้งสิ้น แบบนั้นก็สามารถ mix and match ได้เต็มที่เลยครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาเนี่ย นี่คือศาสตร์การเลือกหินของ The Totem ครับ อิงจากพลังของหิน ไม่อิงวันเดือนปีเกิดราศีอะไรทั้งนั้น เพราะสิ่งเหล่านี้หินไม่ได้เป็นคนกำหนด ไม่ได้เป็นผู้เลือกครับ The Totem หินธรรมชาติแท้ไม่ผ่านการปลุกเสกใดๆทั้งสิ้น เด็กเล็กใส่ได้ คนที่มีจิตอ่อนใส่ได้ เชื่อในหิน เชื่อในพลังของหินเท่านั้น สวัสดีครับ